Hi Good morning สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันกับผมพี่วินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันภาษาอังกฤษเกี่ยวกับว่าเวลาเรากลับบ้านมาแล้วเราคุยเป็นภาษาอังกฤษกับพ่อแม่นะครับ เราเริ่มประโยคแรกกันเลยนะครับ ประโยคแรก Mom I home Mom I home แปลว่า แม่ ฉันกลับมาแล้ว แม่ผมกลับมาแล้ว หรือไม่ก็แม่ หนูกลับมาแล้วนะครับ ประโยคที่สองนะครับ I'm starving I'm starving แปลว่า หนูหิว ผมหิว หรือฉันหิวนะครับ I'm starving นะครับ I'm starving และประโยคที่สามประโยคสุดท้ายนะครับ How was your day? How was your day แปลว่า วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง How How was your day นะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูได้นะครับเผื่อฝึกภาษาอังกฤษอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย